ราดหน้าเส้นกรอบในตำนานที่เป็นกระแสและกระแสอีก แล้วที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ราดหน้านะครับทุกคน ห้องพักใหม่ที่เขา renovate มาคือโคตรสวยน่าพักสระว่ายน้ำบรรยากาศดี วันนี้ Boy Next Day พาไปครับ กินนอนอยู่ที่นี่ชิวๆกับโรงแรมอลิซาเบธย่านสะพานควาย ถึงโรงแรมปุ๊บพุ่งตรงไปห้องอาหารก่อนเลย คือชอบ feel บรรยากาศห้องอาหารที่นี่มากครับ สวยคลาสสิกเสมอ แล้วไม่รอช้ากับเมนูดังอย่างราดหน้าเส้นกรอบทะเลจานยักษ์จานนี้ที่อร่อยสมคำล่ำลือจริงๆเลยครับน้ำราดหน้ากลมกล่อมที่สุดเส้นกรอบอร่อยจริงชอบมากเลยครับแล้วจานนี้ไซส์ L ใหญ่สุดเพียง สามร้อยห้าสิบ เองครับถูกมากๆกินได้ สามสี่ คนเลย และที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ราดหน้านะครับอาหารอย่างอื่นก็โคตรอร่อย ลองไป สี่ห้า เมนูคืออร่อยทุกเมนูจริงๆครับไม่พักที่นี่ก็มาทานได้แนะนำเลยครับอาหารอร่อยมากจริงๆบรรยากาศโซนล็อบบี้ก็ยังคงความคลาสสิกเสมอสวยงามสุดๆดูในส่วนของห้องพักกันครับห้องพักรุ่นใหม่ที่เขาเพิ่ง renovate ไปจัดว่าเป็นห้องระดับพรีเมียมที่ modern คลาสสิกโทนสีขาวสะอาดตาแฝงไปด้วยความคลาสสิกหรูหราแบบร่วมสมัยให้ feel ยุโรปมากๆ detail ต่างๆภายในห้องเขาใส่ใจมากเลยครับผมชอบมากที่สุดคือให้ปลั๊กไฟมาเยอะมากๆทั้งปลายเตียงหัวเตียงรองรับได้ทุกสายชาร์จมีเครื่องฟอกอากาศให้อีกด้วย แล้วมีกระจกแต่งหน้าที่เขาไว้ใกล้แสงธรรมชาติอีกด้วยครับเตียงนอนหมอนสบายระดับเดียวกับโรงแรมห้าดาวไปเลย มีซุ้มเตาผิงสไตล์ยุโรปอีกด้วยสมาร์ททีวีมี Netflix ให้ดูเพลินๆและที่ผมชอบมากอีกอย่างคือกาแฟสดแคปซูลจากสตาร์บัคให้กินกันฟรีๆอีกด้วยทำถึงไม่ไหว ส่วนห้องน้ำแยกโซนเปียกแห้งสิ่งอำนวยความสะดวกอื่นๆครบครันเลยครับที่นี่มีสระว่ายน้ำบน rooftop เห็นวิวเมืองสวยๆบรรยากาศ sunset ดีสุดๆไปเลย ส่วนอาหารเช้าก็จัดเต็มเป็นแบบ international buffet ถึงรายอาหารจะไม่เยอะมากแต่อาหารยังคงคุณภาพอร่อยสุดๆไปเลยครับและช่วงนี้โปรที่พักดีมากสองใบเทามีทอนรวมอาหารเช้าสองที่จอดรถสะดวกสบายจองตรงกับทางโรงแรมได้เลย
See you next day on Boy Next Day Channel.